สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Jenny.To วันนี้นะคะเรากลับมา reaction วงน้องใหม่อย่าง BABYMONSTER ค่ะ วันนี้นะคะจะมา reaction เพลง SHEESH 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 เราจะมาเป็น shit ปกติไม่ได้เราต้อง SHEESH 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 <laughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ5ทุ่มเกือบจะ5ทุ่ม25แล้วนะคะตอนนี้อุ้ยเลขสวยมาก23 23ตอนนี้นะคะเราจะมี react วง BABYMONSTER นะคะตอนนี้เพลงปล่อยไปแล้ว1ชั่วโมงกว่าที่แล้วแล้วนะคะประมาณนี่น่าจะเกือบ2ยังไม่2ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆแต่ตอนนี้ยอดก็คือพุ่งรัวๆเลยนะคะยอดวิวคือพุ่งรัวๆเลยตอนนี้2ล้านกว่าแล้วเราไป reaction เพลงนี้กันเลยนะคะคนลุกสวยมาก
Baby, I'm a monster. Mona and Mona, I see you in slow-mo. I know you're in trouble. Ooh, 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 ooh. 발버둥 쳐봐. 어차피 손바닥 위에서
feel dark dark
You know that.
มาก
눈을 뜬 순간
ๆสวยมากเชี่ย
All eyes on me, 불을 질러라. Do or die, all my life. Yeah, you ain't seen nothing yet. Got them all going.
เออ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 
Yeah, B-A-B-Y-M-O-N.
เออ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 
Yeah, got them all going. Yo, hold on. 얌들이 보라니 달팽이관에
Shit.
축복 음악에 맞춰 그냥 춤춰.
Oh my god.
분위기 타올라 니들 눈 돌아. 땡하네 적전에 출격할 거야. Turn this queen 홈런을 쳐고 내 다음은 위 어중이 떠중이 중간 아니 나보고 따주더니
สวยมาก อื ม
You know what it is, I be running this
เออ
Vroom vroom 니네 심장이 박동이 pop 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 pedal to the metal click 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 put 'em up to the sky high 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 high. 피어나
สวยมาก
All eyes on me 불을 질러라. Do or die all my life. Yeah, you ain't seen nothing yet. Got them all going.
เออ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 
Yeah, B-A-B-Y-M-O-N.
เออเออไล่ไปค่ะเออเออเออ
Yeah, got them all going. 눈 웃어봐. 이제 내 차례니까 천천히 불태워 네가 잠든 사이.
โอ้
Time's up. 올라가 올라가자. 꼭대기 꼭대기로 하늘 위 하늘 위로. Fly away. 온 세상을 뒤집어.
โอ้ ขนลุก อย่างนี้เลย <laughs> เอ้ย มันไม่แย่ แต่มันก็ติดหูนะ มันอาจจะเป็นแนวเพลงที่ ขอโทษค่ะ เป็นแนวเพลงที่เราไม่รู้จักด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกแปลกๆ แต่ มันเพราะนะ มันเพราะตรง เรารู้สึกว่าที่ท่อนที่ติดหูก็คือ ชิ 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 นั่นแหละ รู้สึกชอบนะ ชอบ ขอฟังอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งมา อีกสักรอบ แต่ MV คือดีมาก สวยมาก แต่ละคน สวยอะ <laughs>
Baby, I'm a monster. Owner and moaner, I see you in slow-mo. You know you're in trouble.
ชิกีตาร์สวยมาก
발버둥 쳐봐 어차피 손바닥 위에서 못 나가. You know that. 눈을 뜬 순간 피어나.
ชุดแบบ ความตัวแม่มาก มัน feel MV แบบมันให้ความเป็นแวมไพร์มากหรือไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่านะ feel แบบแวมไพร์มากอะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า
Yeah, got them all
อ๋อก่อน
hold on.
ความนางมันแรปแบบเนาะ
뿡뿡 분위기 타올라 네 눈은 돌아. 땡하네 적전에 충격일 거야. Crown this queen 홈런은 조건에 다음은 위 어중이 떠중이 중간 아니 날 보고 따졌던 입짓은
เออ
You know what it is, I be running this, pull up in the ghost, pick up, pick up, boo hoo. Vroom, vroom, 니네 심장이 박동이 pop, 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 pedal to the metal. Click, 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 put 'em up to the sky. High, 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 high.
สวย จบ
All eyes on me, 불을 질러라.
เพลงสวยมาก สวยสุดๆ
Yeah, you ain't seen nothing yet.
แต่มองก่อน เออ เออ
Yeah, BNEYMON.
ความไล่หน้าแต่ละคนอะเนาะ
Yeah.
ท่อนเนี้ยแบบ โอ้
천천히 불태워 네가 잠든 사이
แล้วจะทำคอตามเขาทำไม <laughs>
Time's up. 올라가 올 라가죠. 꼭대기 꼭대기로 하늘 위 하늘 위로 Fly away. 온 세상을 뒤집 어
เออแรปไม่พอ high note ไปอีกหนึ่ง สวยมากอะตอนเดินออกมา เออแต่สวยมากอะ เนี่ยความแวมไพร์เวอร์อะ
Jump, jump and let it go. Watch out, we on a roll, run, bum, bum, bump it up. Jump, jump and let it go. Watch out, we on a roll, run, bum, bum, bump it up.
เออ คนไทยยืนเป็น center ไปเลย เก๋กูด รู้สึกว่าฟังรอบสองแล้ว ไอช่วงตอนท้ายๆแล้วฟังพอมาฟังอีกรอบหนึ่งมันก็ โอเคอะโอเคเลยรู้สึกว่า ฟังแค่สองรอบก็ได้ที่จริงฟังแค่รอบเดียวก็ติดหูแล้วอะเพราะว่า เออมันติดหูอะเออไม่มีเพราะว่าหรอกมันก็ติดหูอะเออฉันพอฟังรอบสองก็คือยิ่งติดหูเข้าไปใหญ่เลยแล้วทีนี้ พอมาถึง ด้วยตัว MV อะ feel แบบแวมไพร์แวมใจอย่างเงี้ยแล้วยิ่งท่อนสุดท้ายที่แบบเป็นรูปหน้าแต่ละคนอะที่อยู่ในหออะไรสักอย่างอะแกแบบ เออมันให้ feel แวมไพร์มากๆแล้วแบบแนวเพลงแบบ เออเออเออแบบเออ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  <laughs> เออมันดีฉันรู้สึกว่าฉันชอบ ฉันให้ 9.5 ใครที่เป็นติ่ง BABYMONSTER แล้วเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขายได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่านี่ยังหาเมนในวงนี้ไม่ได้เลย สวยทุกคนเลย สวยจริงๆ แต่รู้จักบางคนจริงๆ เพราะไม่ค่อยได้ตาม แต่ก็ฟังทุกเพลงค่ะ ไม่ค่อยได้ตาม <laughs> แต่ไม่ได้รู้จักทุกคนค่ะที่เข้ามา ก็สามารถเข้ามาขายน้องๆ หรือเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าคิดเห็นว่าเพลงนี้เป็นยังไงสำหรับ เจแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้ ให้ 9.5 ไปเลย รู้สึก ชอบ แต่ที่อีก 0.5 หายไปไหนก็ให้ หักท่อนท้าย เพราะว่าอาจจะเป็นแนวที่เราไม่ชอบ อย่าว่าเรานะ เออ แต่สำหรับเราเราก็โอเค สวย really good really good เลยแก นั่นแหละมันดือก็สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะที่ช่องทางนี้นี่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 ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ มาจะอยากให้ react วงอะไรหรืออยากให้ทำอะไรก็สามารถพิมพ์กันคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย Baby I'm a monster.